วิสาขบูชาก็ระลึกถึงอะไรการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานทุกคนต้องเข้าใจวันพวกนี้ให้ดีนะเพราะเธอต้องเจอแน่ในข้อสอบอ่ะ ไอสิ่งที่ครูอ่ะ หยิบยื่นมาสอนทุกคนน่ะแปลว่ามีแนวโน้มว่าจะเจออีกนะในข้อสอบไม่ใช่อยู่ดีครูก็เอาข้อสอบมัวๆซัวๆมาให้มาสอนนะเปล่าเลยนะอันนี้ตั้งใจหยิบเลือกมาเลยเพราะว่าข้อเหล่านี้เป็นตัวอย่างสำคัญของการที่ออกข้อสอบวนไปเวียนมานะเราจึงต้องเก็บคะแนนข้อพวกนี้ให้ได้ดีก่อนเลยล่ะอ่ะคำตอบจึงเป็นวันออกพรรษาทุกคนเพราะว่าหลังจากการจำพรรษาตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะจนออกพรรษาก็คืออะไรสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะอันนี้ข้อสอบออกบ่อยมากเลยนะวันออกพรรษาปวารณาคำการว่ากล่าวตักเตือนการคอมเมนต์ การทำประชาพิจารณ์ วัฒนธรรมประชาธิปไตยเพราะให้มีการตรวจสอบถ่วงดุลอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี้ยอยู่ในออกพรรษาจำไว้เลยคลัสเตอร์คำศัพท์เหล่านี้ที่ครูพูดไปอ่ะอยู่ในออกพรรษานะอ่ะต่อไปไปดูข้อที่สามกันถามว่า บุคคลใดต่อไปนี้ปฏิบัติตนได้สอดคล้องกับปัจฉิมโอวาทไหนตอบครูซิว่าปัจฉิมคือแปลว่าแรกหรือจบ แรกหรือจบ จบปัจฉิมแปลว่าจบ งานปัจฉิมก็คืองานจบถูกไหมอย่างเช่นทุกคนกำลังเนี่ยจะจบม หกนะเขาอาจจะมีการจัดงานปัจฉิมก็คืองานแบบจบ จบแล้วจบสักที <laughs> จากโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะเอาล่ะทีนี้เนี่ยปัจฉิมโอวาทก็คือคำสอนจบสุดท้ายเป็น finale ของการสอนของพระพุทธเจ้านะ